กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะ ตามที่เรียนให้ทราบในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกทำความรู้จักกับโรคเส้นเลือดแดงโป่งพองแตก ซึ่งถือเป็นภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ได้เลยนะคะ ความน่ากลัวและความอันตรายของโรคนี้คือผู้ป่วยจะไม่มีอาการอะไรบ่งบอกเลย อาการจะบอกก็ต่อเมื่อเส้นเลือดแดงโป่งพองแตกไปแล้วเท่านั้น บางคนถึงขั้นเป็นอัมพาต อัมพฤกษ์และเสียชีวิตนะคะ เอาเข้าจริงๆนะเวลานี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะระบุสาเหตุของโรคได้อย่างแน่ชัดนะคะ แต่ว่าพอจะบอกได้ถึงวิธีการในการป้องกันรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
โรคหลอดเลือดสมองโป่งพองในปัจจุบันนี้ คิดว่าน่าจะมีแนวโน้มค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าปัจจัยเสี่ยงอันนึงของโรคหลอดเลือดสมองโป่งพองที่สำคัญเนี่ยก็คือ การมีความดันโลหิตสูง นะแล้วก็อาจจะไม่ได้รักษาอย่างต่อเนื่องหรือว่าควบคุมไม่ได้อย่างดีพอ อีกอันนึงก็คือการสูบบุหรี่นะครับแล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์นะฮะปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยผมว่าทุกปัจจุบันนี้คนก็ เกี่ยวข้องกับกับสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเยอะมันแนวโน้มผมว่าน่าจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำ ในอนาคตโดยเฉพาะยิ่งในเขตเมืองนะครับ จริงๆแล้วสาเหตุโดยตรงเนี่ย ยังในปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเหตุจริงๆแล้วของมันคืออะไร สิ่งที่ผมบอกไปสักครู่นี้ก็คือการสูบบุหรี่ความดันโลหิตสูงแล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นเพียงแค่ปัจจัยเสี่ยงที่เราทราบข้อมูลในปัจจุบันนี้ว่ามันเป็นปัจจัยเสี่ยงเท่านั้นนะฮะมันไม่ใช่สาเหตุโดยตรง โรคหลอดเลือดสมองโป่งพองเนี่ยจริงๆแล้วก็คือมันก็จะค่อยๆโป่งขึ้นมาโดยที่เราโดยส่วนใหญ่จะไม่มีอาการนะครับ มันจะมีอาการก็ต่อเมื่อหลอดเลือดสมองโป่งพองนั้นเนี่ยมันแตกแล้ว นะฮะอาการที่บ่งบอกว่ามันแตกก็คือคนไข้โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการปวดศีรษะแบบรุนแรงฉับพลัน นะฮะเป็นมากๆขณะที่เกิดอาการเลยนะครับ บางคนก็จะบอกว่าปวดไม่เคยปวดขนาดนี้มาก่อนในชีวิต นะครับลักษณะสำคัญคือคือมันเปิดปวดรุนแรงทันทีทันใด นะฮะนี่คืออาการโดยส่วนใหญ่ โดยส่วนส่วนหนึ่งก็คือจะมีอาการ คล้ายๆเป็นโรคหลอดเลือดสมองทั่วๆไปก็คือมีอาการอ่อนแรง หมดสติปากเบี้ยว สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอาการหนึ่งที่พบได้ในโรคหลอดเลือดสมองโป่งพองแตกเช่นกัน นะครับ โรคหลอดเลือดสมองโป่งพองแตกเนี่ยนะฮะความอันตรายของมันก็คือประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่แตกเนี่ยนะฮะเสียชีวิตตั้งแต่เกิดเหตุ นะครับก็คือไปเลยที่บ้านหรือที่เกิดเหตุนั่นเองนะฮะ โดยส่วนหนึ่งเนี่ยมีอาการปวดศีรษะหรือมีอาการหมดสติ ไม่ถึงขนาดเสียชีวิต ก็จะมาโรงพยาบาล นะฮะพอพอมาโรงพยาบาลเสร็จสิ่งที่เรากังวลก็คือ โรคนี้เนี่ยมันแตกแล้วแต่มันจะหยุดแตกไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วสักพักหนึ่งมันจะแตกซ้ำอีก ในการแตกซ้ำแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตค่อนข้างสูง โดยส่วนใหญ่ก็คือจะเกินประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความพิการเกิดขึ้นเนี่ยมี report อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่พิการ นะครับอันสิ่งสำคัญของโรคนี้คือเมื่อเป็นแล้วเนี่ยจะต้องวินิจฉัยให้ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อวินิจฉัยได้อย่างรวดเร็วเราก็จะสามารถรักษาได้อย่างรวดเร็วเช่นกันเพื่อป้องกันการแตกซ้ำ นะครับ ส่วนในวิธีของการรักษาเนี่ยมีอยู่หลายวิธีนะครับวิธีหลักๆก็คือ อันนี้ก็คือการผ่าตัดเปิดกระโหลกศีรษะเพื่อที่จะใช้คีมหนีบหลอดเลือดสมองเนี่ยเข้าไปหนีบส่วนที่มันโป่งพอง นะเพื่อป้องกันการแตกซ้ำ นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการรักษาทางสายสวนหลอดเลือดคือการใส่ catheter เข้าไปในหลอดเลือดเข้าไปถึงสมองนะครับแล้วก็ใส่ขดลวดเข้าไปอุด หลอดเลือดส่วนที่มันโป่งพองเพื่อป้องกันการแตกซ้ำเช่นกัน การรักษาหลักก็คือมีอยู่สองวิธีนี้นะครับซึ่งทางทางโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเนี่ยสามารถที่จะให้การรักษาได้ทั้งสองวิธีนะครับ ก็จะมีคนส่วนใหญ่จะถามว่าเอ๊ะการรักษาวิธีไหนดีกว่ากันนะฮะ ซึ่งอันนี้จะเป็นดุลพินิจของแพทย์ที่เชี่ยวชาญนะครับว่าหลอดเลือดสมองพองแต่ละตำแหน่งเนี่ย ก็มีวิธีการรักษาที่เหมาะสมเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่เนี่ยประสาทศัลยแพทย์โดยเฉพาะยิ่งประสาทศัลยแพทย์หลอดเลือดสมองเนี่ยจะเป็นคนประชุมและพิจารณากันว่า ควรจะให้การรักษาแบบประเภทไหนดีกว่ากัน นะครับ โดยสถิติเนี่ยโรคหลอดเลือดสมองโป่งพองเนี่ยจะเกิดในคนไข้ที่อายุกลางๆจนถึงอายุค่อนข้างมาก แต่ในปัจจุบันที่วชิรพยาบาลที่เราพบเนี่ย อายุ สิบเจ็ด สิบห้าเนี่ยก็มีหลอดเลือดสมองโป่งพองแตกมาแล้วซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มมันจะอายุจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันพบได้ทุกกลุ่มอายุแหละครับในปัจจุบันนี้แต่ในคนไข้ที่เราเจอมาเนี่ยเพศหญิงจะพบมากกว่าผู้ชาย โรคหลอดเลือดสมองโป่งพองเนี่ยเป็นโรคที่อันตรายร้ายแรงถึงชีวิตแล้วมีความพิการค่อนข้างสูงนะครับ นั้นถ้าเราทราบปัจจัยเสี่ยงก็คือ สูบบุหรี่ความดันโลหิตสูงแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ ผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก็มีอยู่แค่นี้ครับ แล้วถ้ามันเกิดอาการขึ้นมาแล้วเนี่ยก็สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือก็รีบพบแพทย์ ให้การวินิจฉัยแล้วก็รีบรักษาคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ย วชิรพยาบาลของเราเนี่ยเป็นศูนย์ประสาทศัลยศาสตร์เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองโป่งพองโดยตรงนะครับซึ่งศูนย์นี้เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะเรารับส่งต่อผู้ป่วยโรคนี้เนี่ยจากทั่วทั้งประเทศนะครับ รับมาเอ่อเราก็ให้การรักษามาตลอดตั้งแต่ปีจริงๆก่อนปี ห้าเก้าด้วยซ้ำมาเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการคือปี ห้าเก้า แล้วก็ของเราเนี่ย ได้รับมาตรฐานของสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลนะครับว่าได้รับรองคุณภาพเฉพาะโรคโรคหลอดเลือดสมองโป่งพองอันเนี้ยเฉพาะเป็นแห่งแรกของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นทางที่เราเนี่ย มีความเชี่ยวชาญในการรักษาโรคนี้ นะฮะจนกระทั่งเป็นที่ยอมรับของทางสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลนะครับเราได้รับการรับรองอยู่ที่ประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับได้รับการรับรองมาประมาณสัก สามถึงสี่ ปีนี้แล้วถ้าถ้าดูอาการแล้วสงสัยว่าจะใช่อย่างที่บอกก็คือปวดหัวรวดเร็วรุนแรงอย่างที่ไม่เคยปวดมาก่อนอันนี้ฮะ ต้องสงสัยไว้เลยว่าจะใช่หลอดเลือดสมองโป่งพองแตกหรือเปล่า แต่ถ้าปวดศีรษะธรรมดาอย่างที่เราเคยปวดปวดกันมาไม่ได้รุนแรงมากนัก อันนี้ก็อาจจะรักษาโดยการให้ยากินยาเองก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจไปพบแพทย์ก็น่าจะดีกว่า
ถึงแม้ว่าในเวลานี้เราจะไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดของโรคเส้นเลือดแดงโป่งพองแตก แต่เราก็พอจะรู้ถึงเรื่องของความเสี่ยงนะคะ ว่าใครบ้างที่มีความเสี่ยงก็คือคนที่สูบบุหรี่รวมถึงดื่มแอลกอฮอล์นั่นเอง แล้วก็เป็นได้ในทุกเพศทุกวัยด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอาการปวดศีรษะแบบรุนแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วก็อย่าชะล่าใจนะคะ ต้องรีบพบแพทย์เพื่อที่จะเข้ารับการตรวจวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงที เพราะคุณอาจจะมีความเสี่ยงเป็นโรคเส้นเลือดแดงโป่งพองแตกก็ได้ รู้ก่อนป้องกันได้ค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ